สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube อยู่ในห้างดองกี้ครับ ตอนนี้จะตี 1แล้วนะครับ ผมทุ่มทุนซื้อ นี่ครับซื้อบัตรมา 799 บาทครับ วันนี้จะกินข้าวหน้าไข่หอยเม่นกับไข่ปลาแซลมอนให้สะใจครับ อิกุระยูนิด้ง ก็นี่ครับร้านเทปเป็น โอมาคาเสะ นะครับมินิอุด้งมินิด้งนี่ครับดูเขาตั้งใจขายดี แล้วก็มีเมนูน่ากินหลายอย่างครับ มีอุนินะครับ ไข่เม่น ไข่หอยเม่น มีเนื้อวากิว A3 มีปลามากุโระนะครับ มีไข่ออร์แกนิกแท้ แต่ผม สั่งเนี่ยครับอิกุระอุนิด้งนะฮะ เป็นข้าวหน้าไข่ปลาแซลมอน แล้วก็อุนินะครับ ราคา 799 บาทครับ ทุ่มทุนเต็มที่ครับ คราวนี้ จริงๆ อยากกินอันนี้ นะครับอุนิโทโร่ด้งนะฮะแต่ว่าราคา 1,880 บาท โอ้โห คงจะไม่ไหวครับ ส่วนนี้ก็น่ากินนะครับ 999 นะครับ มีหอยมาเพิ่มด้วยครับ มีหอยโฮตาเตะนะครับ 650 นะฮะ แต่ผมเอาอันนี้ครับ เอาอันนี้ดีกว่า ทุ่มทุนไปเลยครับ แต่ปานกลางครับ 799 อยากกิน 1,880 แต่คงไม่ไหว เขาก็จะมี เนี่ยครับ มี แบบ 1,090 มีแบบเอบินะฮะ มีกุ้งแดงนะครับ 499 มี แซลมอนนะครับแซลมอน 590 แต่ผมไม่ชอบแซลมอนเท่าไหร่ คือแซลมอนผมชอบกินสุกมากกว่ากินดิบนะฮะ แล้วก็มี Four Season นะครับ 4 ฤดูกาล 900 บาท ราคาไม่เกิน 300 ก็มีครับ แซลมอนชีสนะครับ มี big แซลมอน มีเอบิด้งนะครับ ไคเซน บุตะนะบุตะเราถูกหน่อยบูตะหมู 198 ผมแต่ถ้าเนื้อวากิว 599 ครับ มีท็อปปิ้งนะฮะ เพิ่มได้ แต่ราคาก็สูงนะครับ มาดูกันว่าการลงทุนคราวนี้จะให้ผลคุ้มค่าไหมครับ เรากำลังชม Channel feelthai ใน YouTube ครับ FEELTHAI ครับ แล้วก็เพจมันพินบุ๊กครับ มาแล้วครับ เป็นมินิด้งครับ มินิสมจริงครับ เพราะว่า ผมนึกว่าถ้วยจะใหญ่กว่านี้นะฮะ แต่ก็ หอยเม่นก็ให้มาหลายอันนะฮะ เดี๋ยวมาลองชิมดูครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ มีวาซาบิให้มาด้วยครับ หอยเม่นนะฮะ ขอหอยเม่นกับวาซาบิหน่อยครับ นิ่มๆลื่นๆนะฮะ อร่อยดีครับไข่เนี่ย ไอกุลาอร่อยมาก เขาปิดแล้วครับผมลูกค้ารายสุดท้ายพอดี สงสัยเพราะว่าข้าวหมดเมื่อกี้เขาเห็นเขาขูดก้นหม้ออยู่ ถามผมว่าเป็นอะไรว่าเป็นยังไงอร่อยครับอร่อย แต่ก็ ราคาก็ทำให้ใจหวิวครับ เอาวาซาบิมาใส่หน่อยเคี้ยวแต่ละอันนี่ฟินมากครับแต่ละเม็ดแตกในปากครับ แต่ราคาก็ นะ799 บาท หอยเม่นไม่ได้อร่อยมากเท่าที่คิด แต่ก็ ใช้ได้ครับ ไข่หอยเม่นนะครับหมายถึงไข่หอยเม่น ผมว่ามันลื่นๆมากเลย วาซาบินี่รสชาตินิ่มนวลดีครับ ไม่ได้แบบแสบร้อน ไข่หอยเม่นก็ลื่นๆครับลื่นๆมันๆเหมือนก็ละลายในปาก ข้าวญี่ปุ่นนี่เป็นข้าวญี่ปุ่นแท้ๆครับ นี่ครับดู กินแบบเต็มๆครับ จริงไข่นี่มันจะเค็มอยู่แล้วหน่อยนึง ไม่ต้องมีซอสมีอะไรให้มากความครับ เข้ากันได้แบบ perfect ครับ นี่ครับ ก็ใช้ได้ครับ ยอมทุ่มทุนหน่อยครับรีวิว นานๆทีไม่เป็นไรครับ แต่ถ้ากินอย่างนี้บ่อยๆคงไม่ไหวครับ บอกตรงๆต้นทุนไม่พอครับ ไข่หอยเม่นนะ วาซาบิอร่อยครับชอบ นะครับไข่หอยเม่นชิ้นสุดท้าย อร่อยครับ ข้างในนู้นก็มีอาหารสดขายครับ จริงมีสั่งปรุงได้แต่ว่าตอนนี้ ดึกแล้วเขาปิดแล้วครับร้านนี้ก็ปิดแล้วเหมือนกัน ก็รีวิวครับ มาฝากกันแล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับผมก็หลอนต่อกับเพลงดองดองดองกีเนี่ยครับ สวัสดีครับ